อย่างเงี้ยแล้วก็คือ เป็นอีกหนึ่งเทศกาลดนตรีที่ผมรู้สึกว่า ผมจะต้อง ไม่พลาดของกินชิ้นนี้เลยอ่ะ
เออฮะ
ผมรู้สึกว่าวัตถุดิบที่นี่พร้อมแล้วในส่วนของซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ผมว่า
<laughs> กำลังเปื่อยเลย
เราเปื่อยได้ที่แล้ว พวกคุณยืนตั้งแต่กี่โมงไง บ่ายสามใช่ไหมงานเปิดประมาณบ่ายสองถูกไหม บ่ายสองพวกคุณมายืนบ่ายสามนี่กี่โมงทุ่มนึงละ สี่ชั่วโมงนี่คือเคี่ยวแบบ เข้าเนื้อกว่าเจ้าเด็ดเจ้าเก่าอีกอะ เป็นคอนเสิร์ตที่รู้สึกได้เลยว่าเหมือน เหมือนเป็นการเตรียมอาหารเมนูซุปเปอร์ตีนไก่ดีๆนี่เองนะครับ
อ่ะฮะ
เป็นการดูคอนเสิร์ตที่ดูไปข้างบนสนุกข้างล่างเปื่อยครับ
<laughs>
นี่เดินขึ้นไปนี่ตลกอะเดินไปแล้วท่อนล่างยุ่ยไปหมดเลยอะ ด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างอะด้านหน้าโอเคแล้ว ด้านหลังเป็นยังไงฮะ คือเมื่อกี้คุณเห็นใช่ไหมผมแจกหมวก นั้นส่งเสียงให้กับ LOVEiS นะครับแล้วก็พี่จี๊บฮะ พี่ๆทีมงานเขาเตรียมมาให้นะครับ ผมก็แจกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่คือความผิดพลาดคือการเอามาให้เยอะๆนะครับผมก็จะแจกแม่งทั้งเพลงเลยนะครับ ปกติที่อื่นนี่เขาต้องเล่นใช่ไหมเอาฝั่งไหนเสียงดังไม่ไม่ไม่เอาเอาไปเอาไปเลย
เออ เอามาให้หมดเลย
เอาไปเลยมันเยอะจัด
เออ
แล้วนั่นคือผมรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีอ่ะเพราะว่าคนก็ไม่ร้องเพลงแมวอะไรเลยยืน เออบัวเฮ้ยเร็วๆทางนี้ยังไม่ได้โอ้ยโยนแมวอะไรมาโยนไม่ถึงเลยวะ มันถึงแต่ลมมันลมมันต้าน ลมมันต้านผมว่าพวกคุณต้องเลิกหายใจพร้อมกันก่อน
เออโอ้
ผมว่าตอนนี้พวกคุณเลิกหายใจพร้อมกันก่อน ซึ่งเรามีศิลปินเยอะมากนะครับผมไม่อาจประวิงเวลาได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ผม ผมว่าเล่นเล่นยังไงพี่ๆกันชุดแดงตรงนี้ก็ไม่สนุกไปกว่านี้ละ ยืนแอคกันทุกคนเลย
ไม่ได้แอค
ยืนแอคกันทุกคนเลย
<laughs>
แต่พี่ๆเขาทำงานพี่ๆเขาทำงาน
เออ
คุณนึกภาพเวลาที่คุณเมาแล้วเพื่อนคุณเอาไม่อยู่เหลือพี่ๆเขาเท่านั้นนะ
อ่าฮะ
ไม้ปลายคมแฝด หักปีกปักษาเนี่ย
<laughs> ดี
พวกเขาทั้งนั้นเลยพวกเขาทั้งนั้นเลย
มาว่ะ เออ อ่าฮะ
เพราะนั้นแน่นอนส่งเสียงกับ Flex Aquafest หนึ่งที่ ดีใจมากนะครับเป็นอีกหนึ่งปีที่ได้มาแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีศิลปินอีกเยอะมากเพราะนั้นนี่คือช่วงสุดท้ายของผมแล้วนะครับ
ครับผม
ผมมีเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวส่งเพลงผิดอีกเมื่อกี้ผมส่งเพลงผิดนะครับ ผมว่าเราถ่ายรูปกันก่อนไหมก่อนที่เราจะร้องเพลงสุดท้ายของผมกัน
จับเลยจับเลย
ผมขอดูแฟลชจากมือถือพวกคุณหนึ่งทีหน่อยเร็ว ชูขึ้นมาเลยชูขึ้นมาเลย ด้านหลังด้วยนะด้านหลังด้วยนะเราจะได้เห็นว่ามีตรงไหนบ้างที่ฟังเราอยู่นะครับ ชอบมากชอบมาก คือเมื่อกี้เราไม่อยากจะแจกหมวกอะเราตอนแรกอยากแจกเป็นขวดเครื่องดื่มแต่เรากลัวว่าหัวจะแตกกัน ใช่ นึกภาพโยนไปโอ้ยเย็นๆอะไรอ่ะ เอาละชูขึ้นมาค้างไว้นะ อย่างแรกนะครับ เราจะพูดชื่องานกันก่อน ผมนับสามแล้วคุณพูดว่า Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Aqua Face นะครับได้หรือเปล่า
โอ้โห อย่างยาวเลยจาน
คุณจะบ่นยาว คุณจะบ่นยาว ถ้างั้นเอาคนละครึ่งไหม
ยังไง
ผมเอา Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า แล้วคุณพูดว่า Aqua Face
อ๋อโอเค
โอเคขึ้นมาสามพยางค์เอง นี่คือ นี่คือเราจะพูดพร้อมกันนะ ผมพูดว่า Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า แล้วคุณพูดว่า Aqua Face เก่งมาก เก่งมาก ไม่มีอะไรให้
<laughs>
หนึ่ง สอง สาม Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า อีกที่ อีกที่ ผมพูดว่า Aqua Face คุณพูดว่านนทนนท์
สำเนียงนี้เลยเหรอ
อ่ะ อันนี้แหละ เพราะว่าเพิ่งดูมา แกเป็นใคร
โอ้
จับฉันมาทำไม
โอ้
แกต้องการอะไร นี่ สำเนียงนี้เลย
อ่าโอเคโอเค
นนทนนท์
นนทนนท์
ก็เป็นมนุษย์ต่างดาว พร้อมหรือยัง
<laughs>
ผมพูด เอามา เอามา เอาความเฟส แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร อีกทีไหมอีกทีไหมเอาเลย
เอาอีกเหรอ
เอาเอา เอา เฮ้ย เราอยากเล่นเวฟ ผมอยากเล่นเวฟ
อ๋อ
เราอยู่กับน้ำแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
พวกคุณคือแอเรียลตัวน้อยๆสำหรับผมเสมอ
เออเออเออ
ไม่ว่าท่อนล่างของคุณจะไม่ใช่นางเงือกแต่เป็นตีนไก่เปื่อยๆดีๆนี่เอง แต่คุณก็คือ mermaid
เออ
เราจะเล่น wave กันโอเคไหม โดยมีเพลงคอ
เพลงอะไรดี
แกเป็นใคร ตามมือผมมานะ ตามมือผมมานะ เก็บเก็บวิดีโอเลย อันนี้ อันนี้เก็บวิดีโอเลย เก็บวิดีโอเลยก่อนผมจะลงไปแล้วถูกกระทืบนะครับ ถ่ายไว้ก่อนเลยนะครับ
before before
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร โอเค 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 โอเค
<laughs> พอละ
ไม่น่าเชื่อ เป็นทะเลที่ดู เหมือนสุสานย่อมๆเลยนะครับ ชูแบบ เออ เหมือนลมหายใจเฮือกสุดท้าย เพราะนั้นร้องเพลงกันดีกว่าเนาะ
โอเค
ชอบมาก คนดูแม่งไม่ห้ามเลยนะ พยายามเล่นด้วยแต่เหนื่อยเหมือนกันนะ เอาละ เอาละ นี่คือช่วงสุดท้ายแล้วครับ ยังไหวกันอยู่หรือเปล่า ถามบ่อยๆเพื่อเช็คเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเป็นลมนะ ยกมือขึ้นนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่า <laughs> ช่วยตัวเองนะคะ
ว่า อ้าวจะยกเพื่อ
นี่คือ ช่วง